กางเกงตัวนี้ลูกค้ามาแก้เอว มันต้องแก้ทั้งตัวเลยครับเพราะว่าลูกค้าจะมีพุงนิดๆนะครับการแก้พุงคนที่มีพุงก็เราจะตัดตรงเดิมตรงนี้เราจะตัดตรงหน้าท้องมาหน่อยนะเดิมก็จะที่นิ้วครึ่งขอบนิ้วครึ่งเดิมตรงนี้ขอบนิ้วครึ่งตรงนี้นะครับเมื่อเวลาเราตัดตรงนี้มานิ้วครึ่งก็จะตรงนี้อันนี้คือขอบนิ้วครึ่งเราก็จะตัดมาชิ้นหลัง นี่ชิ้นหลังนี่ขอบ เหลือประกอบเข้าไปเสร็จแล้วจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผม ตัดให้ขาดเลยชึบชึบชึบ อ่า กรณีคนมีพุงนะครับ ติดตะขอกางเกงกันนะครับ ขาลุกขึ้นมาแล้วก็เอาไม้บรรทัดมาลอง แล้วก็มีประกับมาใส่ เมื่อใส่แล้วก็มาพับ พับแล้วก็เอาไม้บรรทัดไปหนุน ถ้าไม่เอาไม้บรรทัดไปหนุนมันก็จะสนิทเกินไป เรียบร้อยครับ มาดูว่ามันตรงไหมเอ่ยปึ๊บ รูดซิปขึ้น แล้วก็มาเกี่ยวดู ชึบ เยี่ยมตรงเลยทีเดียวได้เลย ขอบ มันจะ ต่ำต่ำ ขอบหน้าจะต่ำต่ำลงมาอย่างนี้เขาเรียกว่ากางเกงอาเซีย เพราะว่ามาดูกัน ตอบคำถามว่ากางเกงเสี่ยกับกางเกงคนธรรมดามันเป็นยังไง อธิบายลักษณะนี้กางเกง อาเซียเนี่ย ตรงนี้มันจะมีพุงนิดๆนะครับเป็นพุงนิดๆอันนี้เขาเรียกว่ากางเกงอาเซีย แต่ถ้ากางเกงเราธรรมดายังไม่มีพุงมันก็จะมาเหลื่อมๆกันกับกับข้างหลังหน่อยหนึ่ง กางเกงตัวนี้ ทำใหม่ให้นะครับอาเซียแล้วก็กระเป๋าก็ทำใหม่ให้ด้วย ปกติกระเป๋าข้าง จะเป็นกระเป๋าตรง แต่เราทำกระเป๋าปากโค้งให้ใหม่แบบสวยๆ แหลมๆเลยครับอาเซีย เสร็จแล้วครับ อธิบายลักษณะนี้กางเกง อาเซียเนี่ย ตรงนี้มันจะมีพุงนิดๆนะครับเป็นพุงนิดๆอันนี้เขาเรียกว่ากางเกงอาเซีย แต่ถ้ากางเกงเราธรรมดายังไม่มีพุงมันก็จะมาเหลื่อมๆกันกับกับข้างหลังหน่อยหนึ่ง กางเกงตัวนี้ ทำใหม่ให้นะครับอาเซียแล้วก็กระเป๋าก็ทำใหม่ให้ด้วย ปกติกระเป๋าข้าง จะเป็นกระเป๋าตรง
แต่เราทำกระเป๋าปากโค้งให้ใหม่แบบสวยๆ แหลมๆเลยครับอาเซีย เสร็จแล้วครับ